ล่าสุดเบนซ์ เรซซิ่งเปิดค่าชดเชยหลังติดคุกเกินมาเกือบปี หลังจากต่อสู้คดีมาอย่างยาวนานถึง 4 ปีสำหรับเบนซ์ เรซซิ่งที่ได้รับการปล่อยตัวหลังศาลฎีกาไม่เห็นพ้องและมีคำพิพากษายกฟ้องความผิดคดียาเสพติด โดยในวันที่ถูกปล่อยตัวเจ้าตัวได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องที่ตนเองต้องติดคุกเกินโทษที่ได้รับ จนสูญเสียหลายอย่างไปมากมาย จะเรียกร้องที่ใครได้ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสสัมภาษณ์เบนซ์ เรซซิ่งถึงช่วงชีวิตจะต้องต่อสู้คดีจนพ้นโทษออกมา ซึ่งในช่วงหนึ่งผู้สื่อข่าวได้ถามถึงการเรียกร้องสิทธิ์จากการที่ต้องอยู่ในเรือนจำเกินมาเกือบ1 ปีว่ามีอะไรบ้าง หนุ่มเบนซ์กล่าวว่าเบื้องต้นอาจจะตามที่ทางกรมคุ้มครองสิทธิ์เขามาประชาสัมพันธ์ให้ก่อนหน้านี้ เบื้องต้นก็จะประมาณว่าวันที่เราอยู่เกินตามคำพิพากษาเขาจะมีการชดเชยให้วันละ 500 บาท และสูญเสียรายได้จากการทำงานวันละ 300 บาท ซึ่งถ้าเป็นสิทธิ์ของเราผมก็จะขอใช้ ถ้าได้เงินก้อนนี้มาผมก็จะนำเงินก้อนนี้ไปบริจาคให้หมดเลย คือเราไม่ได้หวังอะไรตรงนี้ เพราะว่าเราสูญเสียอะไรไปมากมาย ส่วนอื่นขอไปศึกษาดูรายละเอียดก่อนว่าเราจะสามารถเรียกร้องอะไรได้บ้าง ในสิ่งที่เราสูญเสียไป พอมีคดีมาทุกคนตัดสินเราไปก่อนแล้ว ศาลจะตัดสินยังไงไม่รู้ เราก็ถูกคนตัดสินไปแล้วว่าเกี่ยวกับยาเสพติดแน่ๆ คนก็ด่ามาตลอด จนตอนนี้สู้คดีจนชนะ ก็อาจจะมีคนที่ยินดีกับเราและคนที่ไม่ชอบเราอยู่ดี แต่สุดท้ายก็อยากให้เคารพการตัดสินของศาลครับ เพราะว่าคดีนี้มันถึงที่สุดแล้ว ศาลฎีกามีคำพิพากษาแล้วให้ยกฟ้อง ไม่มีความผิดเกี่ยวกับคดียาเสพติด